วันนี้แล้วค่ะ อย่าลืมดูเหล่าซือน้อยโชว์ Collab Stage นะคะ กับเหล่าเด็กฝึกในเพลง Kick Back กันด้วยนะคะทุกคน โดยแก๊งนี้นะคะเขามีชื่อทีมกันว่า Sacred K นะคะ เหล่าซือลิซ่าของพวกเราต้องจัดเต็มแน่นอนนะ แค่เห็นห้องชมพูใน Stage Kick Back ก็เล่นเอาแบบผู้หญิงอย่างเราใจละลายละลายแล้วนะคะ เพราะว่ามันโคตรจะฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเลย ซึ่งเหมาะกับลุคเหล่าซือน้อยเขาละค่ะกับม้าแกละสองข้างนะทุกคน แล้วก็ได้ข่าวว่าอันนี้คือใส่ Celine กันทั้งเหล่าซือแล้วก็ทั้งเด็กฝึกเลยนะคะเนี่ย ก็อย่างว่าล่ะค่ะมี head เป็น Celine Global Ambassador เนอะลูกๆที่เหลือก็เลยใส่ตามจะได้ดูเป็นครอบครัว Celine กันยกครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ กับเสาร์นี้เนี่ยใครเล่นทวิตมาช่วยกัน trend track ได้นะคะทุกคน ทุกการ trend track มีค่ามากๆเลยนะคะ เป็นการช่วยเพิ่ม value ให้มูลค่าให้กับตัวน้องลิซ่าด้วยนะ แล้วก็ได้ๆค่ะมาช่วยกันโหวตให้เด็กฝึกทีมของเหล่าซือน้อยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มต้วนซิงซิง อาจารย์หลิวจิ้น น้องหลิวกวนโย น้องเหลียนหัวเว่ยเสียดายน้องคิงสตันนะคะ ที่ไม่ได้ไปต่อแล้ว แต่ก็ยังดีที่ว่าครั้งนี้เนี่ยน้องได้ร่วม Stage Collab ของเหล่าซือลิซ่ากันอ่ะแล้วก็มีข่าวลือนะคะ เป็นข่าวลือนะจากทางจีนมาว่า Stage Collab ของเหล่าซือลิซ่ากับชุนพีดีคือดีมากๆ เออเรียกได้ว่า สองทีมนี้คือสุดยอดเลยทีเดียวเชียว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ อย่าลืมนะคะเย็นนี้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ถ้าเป็นเวลาเดิมก็ หกโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามารอดูเย็นนี้กันนะคะ
Hello，大肠，呃、uh,，I'm Lisa from Sacred K，敬请期待。